ถือว่าช็อต feel ท่านผู้ว่าอยู่เหมือนกันนะ
โอ้โฮ คนละมุมเลยนะน่ะ
ล้านโวลต์คนละมุมจริงๆคุณผู้ชมในขณะที่ผู้ว่ากรุงเทพท่านชัชชาติอยากให้ทุกคนมีความหวังแต่ว่าอาสาสมัครกู้ภัยมูลนิธิเพชรเกษมค่ะหนึ่งในทีมเข้าร่วมการค้นหาผู้สูญหายเขาขอพูดตามความเป็นจริงกับสิ่งที่เขาต้องพบเจอก็คือน่าจะเสียชีวิตทั้งหมดแล้วค่ะไม่มีเสียงตอบรับขอความช่วยเหลือ ออกมาจากอาคารแล้วณตอนนี้แล้วบางจุดก็มีสัญญาณของกลิ่นด้วยแต่ว่าเข้าสำรวจไม่ได้นะคะซึ่งอาสาสมัครกู้ภัยทั้งของไทยเขาทำงานร่วมกันนะคุณผู้ชมหลายหน่วยมากๆมาทั้งกองทัพไทยกองทัพสหรัฐมีหน่วยรบพิเศษหรือว่า Special Force เข้ามาสนับสนุนมีอิสราเอลจีนไต้หวันฝรั่งเศสค่ะซึ่งการค้นหาโซน
อืม ครับ
B กับโซน C เนี่ยมันเริ่มจะมีกลิ่นผิดปกติแต่ว่าไม่สามารถเข้าไปยังจุดนั้นได้แล้วเบื้องต้นพี่เขาก็ยืนยันนะคะว่าใต้ซากโซน B กับโซน C เจอเคสสีดำห้าราย รู้เปล่าเคสสีดำแปลว่าอะไร
คืออะไรฮะ
แปลว่าอะไรครับ
ตายแล้ว
อ๋อ
คือถ้าเป็นเคสสีดำก็คือแปลว่าผู้เสียชีวิตค่ะเจอตรงนั้นเนี่ยที่เห็นเนี่ยคือห้ารายแต่ว่ายังไม่สามารถที่จะนำร่างออกมาได้นะคะเจ้าหน้าที่ก็เลยยุติการค้นหาแบบเดินสำรวจในอาคารเนื่องจากว่าการเตรียมใช้เครื่องจักรหนักยกแผ่นปูนบริเวณโซนสองที่พบเนี่ยยังมีข้อกังวลใจเรื่องความปลอดภัยอยู่หมายถึงว่าความปลอดภัยของพนักงานคนที่ทำงานด้วยนะคะ
อืม
ของกู้ภัยณตรงนั้นด้วยเลยทำให้กู้ภัยทุกหน่วยเนี่ยอาจจะต้องออกจากพื้นที่ชั่วคราวในระหว่างการยกออกมาก่อนค่ะ
ครับ
ส่วนแนวทางการค้นหาเนี่ยพี่เขาบอกว่ามุ่งเน้นไปที่การตรวจสอบสัญญาณกลิ่นซึ่งด้านในอาคารไม่มีเสียงความเคลื่อนไหวที่เขาต้องการความเงียบเมื่อวานจำได้ไหมให้นายกออกจากพื้นที่ด้วย
ฮะ
เออ
เออให้นักข่าวออกจากพื้นที่ด้วยเพราะว่าถ้ายังมีคนรอดอ่ะคุณผู้ชมบางคนเขายังมีแรงที่จะเคาะหรือมีแรงที่จะส่งเสียงออกมาจากลำคอเบาๆแต่ว่าน้ำเมื่อวานนี้ไม่ได้ยินอะไรอีกแล้วค่ะไม่เหมือนกับช่วงแรกที่ทำการค้นหานะคะแต่ว่าในฐานะผู้ที่มาปฏิบัติหน้าที่ตั้งแต่วันแรกทุกคนยังภาวนาและหวังใจค่ะหวังว่าปาฏิหาริย์จะยังมีอยู่จริง
ภารกิจที่ขอความร่วมมือเนี่ยใช่เป็นการนำเอาเคลื่อนร่างหรือว่าวัตถุบางอย่างลงมาจากตึกไหม
เป็นร่างผู้เสียชีวิตแน่นอนครับร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเพราะว่า ปัจจุบันเนี่ยถ้าอยู่ตรงนี้ครับผมพูดตรงๆเลยเราก็ได้กลิ่น นะครับชัดเจนเลยว่าเราได้กลิ่น
ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้ว เราก็ส่งเจ้าที่ขึ้นไปตรวจสอบแล้วนะครับแล้วก็ยืนยันว่าใช่จริงๆนะครับเราเลยอยากจะรีบนำเขาลงมานะครับทุกวันนี้เราสามเราพยายามยกแผ่นปูนทุกอย่างพยายามเคลียร์พื้นที่เพื่อที่จะนำผู้เสียชีวิตอีกเจ็ดสิบกว่ารายเนี่ยกลับสู่อ้อมกอดของครอบครัวนะครับเพราะฉะนั้นขอความร่วมมือนิดเดียวครับให้เจ้าที่ได้ทำตรงนี้ก่อนเพื่อไม่ให้ภาพนี้นะครับส่งผลกระทบไปยังครอบครัวของทุกๆคนนะครับที่เขาเสียหาย
ค่ะ
นะครับ
อันนี้คือพี่ท่านนี้ออกมาบอกว่าตอนนี้ค้นหาสัญญาณชีพจากกลิ่นค่ะพี่ๆแล้วเดี๋ยว
โอ้ย
อืม
หลังจากที่ให้สัมภาษณ์เสร็จขออนุญาตปิดกั้นพื้นที่โดยรอบเลยเพราะว่าที่เหลือหลังจากนี้
ครับ
เป็นศพหมดแล้วค่ะ
อืม
แล้วเวลาที่
โอ้โฮ
พูดชัดมากเลยว่ะ
ลำเลียงออกมาพูดชัดพี่เขาพูดตรงเลยอ่ะคือพี่เขา
เออ
เออเราจะไม่ใช้คำว่าเขาไม่ให้ความหวังนะเขาแค่เอาความจริงมาพูดกับเรา
อา
เขาพูดความจริง
ต้องเข้าใจแล้วนะ
ใช่ค่ะ
อืม
เราต้องยอมรับแล้วในนาทีนี้แล้วพี่เขาก็พูดความจริงแล้วก็ขอความร่วมมือด้วยเอาสแลนมากั้นเอาสังกะสีมาปิดเลยไม่ให้ทำการบันทึกภาพเพราะว่าบางครั้งเนี่ยคือถ้าเกิดว่ามีกล้องไปจ่อมากๆหรือมีคนไปยืนดู
อืม
มันเป็นร่างของผู้เสียชีวิตแล้วอ่ะคุณผู้ชม
มัน มันหดหู่ใจนะ
แล้วบางคนน่ะถ่ายคลิปเอาไปลงโซเชียลอย่างเงี้ยพี่บอล
ฮะ
เออ
เออก็ไม่ได้มีใครอยากจะเห็นญาติของตัวเองในลักษณะแบบนั้นนะคะเจ้าหน้าที่ก็เลยนำผ้านำอะไรมาขึงมาปิดตั้งแต่บริเวณฝั่งเต็นท์ญาติแล้วก็ขอความร่วมมือทั้งสื่อมวลชนไทยกับสื่อมวลชนต่างชาติงดถ่ายภาพในขณะที่กำลังเก็บกู้ร่างของผู้เสียชีวิตค่ะ
อืม ครับ
ยืนยันเลยว่าทั้งหมดนี้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เสียชีวิตนะคะแต่ว่ายังบอกไม่ได้ว่าจะใช้เวลานานเท่าไหร่ในการที่จะนำร่างออกมาจากใต้ซากตึกแต่ว่าพี่เขาสัญญาแล้วก็รับปากกับญาติทุกคนเลยว่าจะทำให้ดีที่สุด
เออ อืม